ในอดีตถึงปัจจุบันฟุตบอลของชาวคาตาโลเนียถูกครอบงำโดยปรัชญาฟุตบอลของบาร์เซโลนามาอย่างช้านานนับตั้งแต่ยุคของโยฮันคลับและเป๊ป กวาร์ดิโอลาตัวแทนของฟุตบอลที่สวยงาม entertain และหวังผลได้เสมอแนวทางเหล่านี้ทำให้บาร์ซ่ามีฐานแฟนบอลเหนียวแน่นกระจายอยู่ทั่วโลกและด้วยสไตล์ฟุตบอลที่เน้นครองบอลอันน่าดึงดูดแบบนี้มันจึงไม่แปลกที่มันจะไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมร่วมแคว้นมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือสโมสรที่ในอดีตอันไม่ไกลนักยังเป็นเพียงแค่ทีมแจกแต้มอย่างคิโรนาที่ก้าวขึ้นมาอย่างโดดเด่นอย่างน่าใจหายในฤดูกาลนี้แม้ว่าแฟนบอลทั่วโลกจะประหลาดใจกับสิ่งที่คิโรน่าทำในซีซั่นนี้นะครับแต่คนในกลับรู้ดีว่านี่คือผลลัพธ์จากการพัฒนาทีมมาอย่างเนิ่นนานฟุตบอลของคิโรน่าโตขึ้นทีละนิดโดยที่ไม่มีใครทันจับสังเกตได้พวกเขาเล่นฟุตบอลตามปรัชญาที่โยฮันคลับเคยกล่าวเอาไว้ฟุตบอลก็คือชีวิตคุณต้องมองดูคุณต้องคิดคุณต้องเคลื่อนไหวคุณต้องหาที่ว่างคุณต้องช่วยเหลือผู้อื่นมันเป็นอะไรที่ง่ายไปยันจบนั่นแหละความสำเร็จของฟุตบอลในคาตาลันถูกสร้างขึ้นจากอุดมการณ์แบบเรียบง่ายผนวกด้วยวัฒนธรรมและความเชื่อมุ่งที่ปรัชญาพื้นฐานของกีฬาทว่าคิโรน่ากลับมีอะไรมากกว่านั้นพวกเขาเล่นบอลอย่างมุ่งมั่นเข้มข้นเน้นควบคุมทุกสิ่งและยึดหลักของการเล่นอย่างแม่นยำไว้ก่อนนั่นคือสิ่งที่กุนซืออย่างมิเชลปลูกฝังไว้ในตัวนักเตะ คิโรน่าในอดีตอันไม่ไกลนักคิโรน่าเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ไม่น้อยพวกเขาถูกก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ทว่าเส้นทางของพวกเขานั้นกลับวนเวียนอยู่ในลีกล่างเป็นเวลานานกว่า แปดสิบสี่ ปี ก่อนจะได้ก้าวสู่ดิวิชั่นหนึ่งของสเปนอย่างลาลีกาเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยผลงานจบอันดับสองในเซกุนดาดิวิชั่นตามหลังเลบันเต้เลื่อนชั้นขึ้นมาได้สำเร็จ หลังจากนั้นให้หลังไม่กี่เดือนในช่วงสิงหาคมปีเดียวกันคิโรน่าก็เข้าสู่ซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทในเครือของอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปหลังจากที่พวกเขานั้นเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยอีก สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นั้นถือโดยกลุ่มของคิโรน่าเองนำโดยเปเร่ กวาดิโอลาน้องชายของเป๊ป กวาดิโอลากุนซือแมนซิตี้คนปัจจุบันอีกด้วยการเข้าไปอยู่ในซิตี้กรุ๊ปไม่ได้ช่วยให้พวกเขานั้นรอดพ้นการตกชั้นในซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า หลังจากที่ไล่กุนซืออย่างยูเซบิโอ ซาคริสตันออกพวกเขาก็ต้องไปเริ่มสร้างทีมใหม่ในเซกุนด้าอีกครั้งและกว่าที่พวกเขาจะมั่นคงก็ต้องเปลี่ยนกุนซือไปถึงสามคนจนกระทั่งการมาถึงของมิเชลอดีตเฮดโค้ชที่เคยพาอูเอสกาและราโยไบเยกาโนเลื่อนชั้นที่เข้ามาคุมทีมและพาเลื่อนชั้นได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกนั่นคือฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง มิเชลผู้กอบกู้และยกระดับทีมอย่างแท้จริงสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีความบังเอิญเหมือนกันนะครับตรงที่การเลื่อนชั้นครั้งแรกในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ของคิโรนาก็จบด้วยอันดับ สิบ และเช่นเดียวกันกับซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาพวกเขาก็จบอันดับ สิบ เช่นกันด้วยสไตล์ฟุตบอลที่รวดเร็วคล่องแคล่วและความเฉียบแหลมทางแทคติกของมิเชลทำให้คนดูบอลในซีซั่นที่แล้วต่างรู้สึกว่าคิโรนาดูเล่นสนุกราวกับว่าพวกเขานั้นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไงอย่างนั้นเลยสิ่งที่แตกต่างออกไปสำหรับตัวมิเชลเลยก็คือในอดีตเมื่อเขาพาทีมใดเลื่อนชั้นไม่ว่าจะเป็นอูเอสกาหรือราโยเขาก็มักจะถูกไล่ออกในช่วงกลางฤดูกาลแรกทุกทีแต่หนนี้มันต่างออกไปราวกับว่ามิเชลได้เจอกับทีมที่เหมาะสมกับเขาสักทีโดยปรัชญาของตัวเองก็คือพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งมันทำให้เรามั่นคงพูดกันตามตรงนะครับเหล่ากูรูต่างปักธงว่าซีซั่นที่แล้วคิโรนาคือทีมลุ้นหนีตกชั้นอย่างแน่นอนแต่ทว่าพวกเขากลับคุกคามเหล่าทีมต่างๆด้วยเกมรุกที่เล่นอย่างลื่นไหลถึงขั้นปราบเรอัลมาดริด สี่ต่อสอง มาแล้วเมื่อเมษายนปี สองพัน ยี่สิบสาม และกลายเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดอันดับสี่ของลาลีกาเมื่อฤดูกาลที่แล้วถึง ห้าสิบแปด ประตู มีเพียงจุดอ่อนที่เกมรับที่เสียไป ห้าสิบห้า ประตูเท่านั้น ต่อเนื่องมาจนถึงฤดูกาลนี้ลูกทีมของมิเชลยังทำสถิติมีค่า เอ็กซ์ จี สูงเป็นอันดับสามในลีกฤดูกาลนี้ด้วยตัวเลข สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ตามหลังเพียงเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนายิ่งไปกว่านั้นนะครับพวกเขายังเป็นทีมที่ชอบเล่นบอลแบบ direct ด้วยโครงสร้างที่ไม่สมมาตรแต่ยืดหยุ่นสลับเข้าทำโดยเน้นไปที่หาพื้นที่ว่างโดยเฉพาะและเกมรุกของพวกเขานั้นจัดจ้านมากแนวแนวรุกริมเส้นที่โดดเด่นด้วยระบบ สี่ สาม สาม เหล่าแข้งคนสำคัญถ้าจะให้ยกมาทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวจริงคงอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับวันนี้เราก็เลยคัดมาเน้นๆ ห้า คน คนแรกอาร์เต็ม ดอฟบีคดาวยิงชาวยูเครนที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมสำคัญอย่างมากในการตรึงเกมรุกในพื้นที่สุดท้าย เขาเหมือนร่างจำแลงของโอลิวิเย่ร์ ชิรูที่รับหน้าที่เป็นกองหน้าที่คอยพักบอลให้เพื่อนๆได้เติมขึ้นมา โดยที่ตัวเขาเองก็จบสกอร์ได้หลายรูปแบบด้วยทางเท้าซ้ายอันคมกริบหรือลูกกลางอากาศที่แข็งแกร่งแถมนี่ยังเป็นนักเตะที่มีส่วนกับประตูที่ทีมทำได้ในลาลีกาถึง สิบสอง ลูกนับเป็นเจ็ดประตูและห้าแอสซิสต์เป็นรองเพียงแค่จู๊ด เบลลิงแฮมคนเดียวเท่านั้นซาวิโอ ปีตูจี๊ดวัย สิบเก้า ปีที่ยืมมาจากทรัวทีมในลีกเดอฝรั่งเศสซึ่งเป็นทีมที่อยู่ในเครือซิตี้กรุ๊ปเช่นเดียวกันเขาคือตัวขับเคลื่อนเกมประจำทีมโดยเฉพาะพื้นที่ประจำการทางซ้ายซาวิโอโดดเด่นในเรื่องของสไตล์การเลี้ยงแบบจี้เข้าใส่โยกชิงจังหวะแล้วใช้ความเร็วมักจะไม่สับขาหลอกแบบซัมบ้าแต่ว่ายังมีลูกจ่ายได้เสียที่แม่นยำนำมาซึ่งจำนวนแอสซิสต์สี่ครั้งในฤดูกาลนี้และนอกจากถวายผ่านเขายังจบสกอร์ได้ดีอีกด้วยหลังหวดไปสี่ประตูในซีซั่นนี้และประตูที่น่าจดจำก็คือการยิงใส่กรานาดาจากแถวสองแหวกอากาศเข้าประตูไปยาน คูโต้ว่ากันว่าเขาคือ new ดานิเอลเวสเอาเฉพาะเรื่องฝีเท้านะครับยาน คูโต้ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคือแบ็คขวาแซมบ้าขนานแท้เติมเกมได้ entertain สุดๆ มีความเร็วความคล่องเลี้ยงบอลได้ถูกจังหวะและยังมีลูก cross ที่อันตรายถนัดเท้าขวาก็จริงอยู่แต่สามารถใช้เท้าซ้ายได้ดีเช่นเดียวกันรวมถึงเขายังสามารถเล่นได้สูงถึงตัวริมเส้นฝั่งขวาและปีกขวาเลยด้วยซ้ำเป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ฝากฝังให้คิโรนาปั้นเป็นฤดูกาลที่สองแล้วอเล็กซ์ การ์เซีย นี่คือกระดูกสันหลังของทีมที่จะขาดไปไม่ได้แม้แต่เกมเดียว และเขาเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เคยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อนสมัยยังเป็นดาวรุ่ง การมีอยู่ของการ์เซียทำให้เกมรุกของคิโรน่าไหลลื่นจากการจ่ายบอลในทุกระยะของเขา ไม่ว่าจะเป็นการคุมจังหวะตรงกลาง หรือการกระจายบอลด้วยลูกเปิดยาวข้ามฟากอย่างแม่นยำ บวกกับการเติมขึ้นไปยิงของเขาที่แถวสองก็ยังเป็นอาวุธที่อันตรายของทีมด้วยทำให้ซีซั่นนี้อเล็กซ์ การ์เซียยิงไปแล้วสามประตูกับอีกสี่แอสซิสต์จนก้าวไปติดทีมชาติสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมากันที่คนสุดท้ายนะครับยันเกล เอเรรากองกลางทีมชาติเวเนซุเอลารับบทบาทไปห้องเครื่อง box to box แบบวิ่งไม่มีหมด ด้วยการเข้าปะทะอย่างดุดันทำให้เขามีหน้าที่หยุดเกมและเปลี่ยนรับเป็นรุก เป็นคู่หูตรงกลางที่ดีของอเล็กกาเซีย พวกเขาสามารถสลับหน้าที่กันได้ตลอด แถมยังมีลูกยิงไกลที่ไม่ธรรมดา และนี่ก็เป็นนักเตะอีกคนที่เคยมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อนนะครับ เอาจริงๆยังมีนักเตะอีกหลายคนที่น่าสนใจเช่นวิคเตอร์ ซีกานคอฟ อดีตปีกตัวเทพของคอเกมที่กระทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ในฐานะปีกขวาตัดเข้าในด้วยเท้าซ้ายดาลี่บลินและเอริกกาเซียสองคู่เซนเตอร์แบ็กที่เข้ากับระบบการบิวอัพจากแนวรับขึ้นมาก็ทำผลงานช่วยทีมในเกมรับได้เป็นอย่างดี มิเกล กูเตเรส อดีตแบ็กซ้ายจากอะคาเดมี่เรอัลมาดริดที่โดดเด่นในการเติมเกมทางซ้ายพร้อมกับทางขวาที่มีอาร์นาวมาติเนสอดีตแข้งลูกหม้อลามาเซียหรือเปาโลกัสซานิกาอดีตนายด่านพรีเมียร์ลีกที่ก็โชว์ฟอร์มเซฟอุตลุดในซีซั่นนี้ทั้งหมดล้อมรวมเป็นคิโรนาทีมที่ก้าวขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวมันอาจจะเป็นการด่วนสรุปไปนะครับหากบอกว่าพวกเขานั้นปักธงที่การลุ้นแชมป์เพราะก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าปัจจัยสำคัญสู่การเป็นแชมป์ของทีมระดับกลางไปถึงเล็กคือจะยืนหยัดอย่างไรให้มั่นคงเพราะตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่เจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและนักเตะฟอร์ม drop ฉะนั้นต้องจับตามองกันไปทีละนัดว่าพวกเขานั้นจะมีจุด turning point หรือไม่เพราะถ้าไม่เราอาจได้เห็นเทพนิยายเลสเตอร์ที่ลาลีกาสเปนก็เป็นได้และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์